สงสัยไหมคะว่าทำไมแมวชอบตามเราเข้าห้องน้ำทั้งที่บางครั้งเราก็แค่อยากอยู่คนเดียว แค่ปิดประตูแล้วจะทำธุระส่วนตัวนิดหน่อย แต่พอเราก้าวเท้าเข้ามาในห้องน้ำก็เหมือนมีใครสักคนยืนรออยู่ที่หน้าประตู ใช่ค่ะ เรากำลังพูดถึงยามส่วนตัวประจำบ้าน นั่นก็คือแมวของเราเอง สำหรับฉันนะ ทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำจะมียามประจำตัวเฝ้าอยู่หน้าประตูเสมอ ไม่ว่าจะปิดประตูแค่ไหน แมวก็สามารถหาทางมายืนรอที่หน้าห้องน้ำได้เหมือนมี จี พี เอส ติดตัวไว้เลยทีเดียว บางครั้งฉันถึงกับหัวเราะกับตัวเองว่าเจ้าตัวเล็กนี่ฉลาดจริง ๆ รู้ว่าฉันอยู่ข้างในแต่ก็ไม่เข้าไปยุ่งอะไร แค่เฝ้าและจ้องมองด้วยสายตาแบบ ฉันอยู่ตรงนี้นะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นบอกได้เลยนะ ความรู้สึกเวลาเห็นแมวเฝ้าอยู่หน้าประตูมันก็แปลกดีนะคะ บางทีก็รู้สึกน่ารัก แต่ก็แอบขำในความดื้อรั้นของมันเหมือนกัน ฉันเคยนับนะ แต่ละตัวมีสไตล์ต่างกันไป บางตัวก็แค่ยืนเงียบๆ บางตัวก็ส่งเสียงเบาๆ เหมือนถามว่า คุณไปไหนน่ะ กลับมานะ หรือไม่ก็มีการแสดงท่าทางแบบตลกๆ บางครั้งกระโดดขึ้นลงหน้าประตู หรือเอาหางมาปัดปัดประตูเพื่อเรียกร้องความสนใจ และถึงแม้ว่ามันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่ฉันเริ่มคิดว่ามันไม่ได้ธรรมดาเลยนะ การที่แมวเลือกเฝ้าเราในช่วงเวลาที่เราต้องอยู่คนเดียว มันเหมือนเป็นสัญญาณบอกว่าพวกมันผูกพันกับเรา และพร้อมจะเป็นยามส่วนตัวของเราในทุกจังหวะชีวิต แม้ว่าจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ในห้องน้ำก็ตาม นี่ก็เลยเป็นเรื่องที่ติดใจฉันอยู่เสมอว่า เจ้าพวกนี้มันทำไมถึงเลือกช่วงเวลาที่ดูเหมือนเราอาจอยากอยู่คนเดียวที่สุด แต่กลับอยากอยู่ใกล้เราอย่างที่สุด มันน่ารัก แต่ก็ชวนสงสัย เหมือนแมวกำลังบอกเราว่า ถึงฉันจะตัวเล็ก แต่ฉันก็พร้อมอยู่ตรงนี้ เฝ้าเธอเสมอ วันนี้เราจะพาคุณเติมแมว เติมความแมวกับเรื่องที่ติดในใจอยู่นิดนึง จะตามเข้าห้องน้ำมาทำไมเนี่ย แต่แน่นอนค่ะว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้วพอเรารู้ถึงเหตุผลจริง ๆ จะยิ่งเข้าใจและหัวเราะไปกับความน่ารักของพวกมันได้มากขึ้น
ถ้าเรามองลึกลงไปจริง ๆ การที่แมวตามเราเข้าห้องน้ำมันไม่ใช่แค่ความบังเอิญหรือความน่ารำคาญเหมือนที่เรามาคิดนะคะ พฤติกรรมนี้สะท้อนถึงความผูกพันและความไว้วางใจอย่างลึกซึ้งของแมวต่อเจ้าของของมัน แมวไม่ได้ตามเราเพราะอยากจะรบกวน หรือเพราะอยากเห็นเราทำธุระ แต่เพราะมันรู้สึกว่าเหมือนต้องอยู่ใกล้เรา เฝ้าเรา และบางครั้งก็พร้อมจะให้ความคุ้มครองในแบบของมันเอง เวลาที่แมวยืนอยู่หน้าห้องน้ำ มันเหมือนกำลังบอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น ฉันจะอยู่ใกล้เธอ พฤติกรรมนี้เป็นการแสดงความสนใจต่อเจ้าของในแบบที่ละเอียดอ่อนมาก ไม่ว่าจะเป็นการเฝ้าอย่างเงียบๆ การส่งเสียงเรียก หรือแม้กระทั่งการเคาะประตูเบาๆ เพื่อย้ำเตือนให้เรารู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ พวกมันไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านั้น แค่การอยู่ใกล้ การเฝ้า และการเป็นส่วนหนึ่งของโลกส่วนตัวของเราก็เพียงพอแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นแมวมีวิธีแสดงความผูกพันหลายแบบที่เราอาจไม่ทันสังเกต เช่นเวลาที่เรานอน พวกมันมักจะเข้ามานอนใกล้ บางตัวชอบมานั่งบนเตียงเงียบๆ บางตัวก็ชอบนอนใกล้ขาเรา หรือแม้กระทั่งมานอนบนหมอนข้างเรา เหล่านี้คือการบอกว่า ฉันไว้ใจเธอ ฉันอยากอยู่ใกล้เธอ แม้เราจะหลับอยู่ พวกมันก็พร้อมคอยสอดส่องและให้ความอบอุ่นทางใจ บางครั้งพฤติกรรมนี้ยังเชื่อมโยงกับการให้ความคุ้มครองหรือ protection behavior ของแมวด้วยค่ะ เมื่อมีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน แมวมักจะแสดงความสนใจเป็นพิเศษ พวกมันอาจเข้ามาใกล้เรามากขึ้น หรือบางตัวอาจส่งเสียงเตือนเบาๆ เพื่อบอกว่า ฉันเฝ้าเจ้าของอยู่ ระวังนะ การตามเราเข้าห้องน้ำก็สามารถตีความในลักษณะเดียวกัน แมวรู้สึกว่าการอยู่ใกล้เราคือการเฝ้าคุ้มครอง และในใจมันอาจคิดว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้น ฉันพร้อมอยู่ตรงนี้แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือแมวสามารถรับรู้ถึงอารมณ์ของเราได้ พวกมันสังเกตว่าช่วงเวลาไหนเรากังวลหรือผ่อนคลาย และจะปรับพฤติกรรมตามนั้น เช่น หากเราเครียดหรือเหนื่อย พวกมันอาจเงียบๆนอนใกล้เรา เพื่อให้ความอบอุ่นและความสบายใจ หรือบางครั้งก็ทำท่าทางขี้เล่นเพื่อให้เราอมยิ้มได้ นี่เป็นอีกหนึ่งสัญญาณของความผูกพันและความสนใจที่แมวมีต่อเจ้าของ และนอกจากนี้การตามเราเข้าห้องน้ำยังแสดงถึงความไว้วางใจที่แมวมีต่อเราอย่างมากค่ะ การที่มันเลือกอยู่ใกล้เราในช่วงเวลาที่เราต้องการความเป็นส่วนตัวสุดๆ แสดงว่ามันรู้สึกปลอดภัยกับเรา มันมั่นใจว่าเราจะไม่ทำอันตราย และมันสามารถแสดงความเป็นตัวของมันเองได้เต็มที่ การเฝ้าหน้าห้องน้ำจึงไม่ใช่เรื่องตลกขำขันเพียงอย่างเดียว แต่เป็นสัญญาณของความสัมพันธ์แบบ secure attachment ที่แมวมีต่อเจ้าของ และเมื่อเราลองสังเกตดีๆ แมวไม่ได้แสดงความผูกพันเฉพาะช่วงเวลาที่เราต้องเข้าห้องน้ำนะคะ พวกมันยังเฝ้าเราเวลานอน ช่วงเวลาที่เรานั่งทำงานที่โต๊ะ หรือแม้กระทั่งตอนที่เรากำลังทำอาหาร มันมักจะเข้ามาใกล้ แค่เพื่อตรวจสอบว่าเราสบายดีหรือไม่ การเฝ้าอยู่ใกล้ๆแบบนี้เป็นการยืนยันอีกครั้งว่า พวกมันสนใจเราและต้องการความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น บางครั้งพฤติกรรมเหล่านี้ก็ชวนให้เราขำขันและรู้สึกอบอุ่นพร้อมๆกันค่ะ อย่างเช่นเวลาที่แมวเข้ามาใกล้เราในห้องน้ำ มันไม่ได้สนใจแค่ตัวเราเท่านั้น บางตัวก็สนใจสิ่งแวดล้อมรอบตัว เช่นดมกลิ่นน้ำหรือเอาหางไปแตะสิ่งต่างๆ เพื่อยืนยันว่าทุกอย่างเรียบร้อย มันเหมือนกับว่ามีผู้ช่วยขนาดเล็กคอยตรวจสอบ แล้วบอกเราว่าทุกอย่างปลอดภัยดีนะ ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่าการตามเราเข้าห้องน้ำไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและอบอุ่นของแมวกับเจ้าของ การที่พวกมันเฝ้าเรา แสดงความสนใจ และพร้อมให้ความคุ้มครอง แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ก็เต็มไปด้วยความหมาย และช่วยย้ำเตือนให้เรารู้ว่า แมวของเราผูกพันกับเราอย่างแท้จริง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการตามเราเข้าห้องน้ำจึงเป็นพฤติกรรมที่น่ารัก น่าสนใจ และเต็มไปด้วยความหมาย มากกว่าที่เราจะคิดว่ามันเป็นแค่ความบังเอิญหรือความน่ารำคาญ เพราะมันคือวิธีที่แมวบอกเราว่า ฉันไว้ใจเธอ ฉันสนใจเธอ และฉันพร้อมจะอยู่ใกล้เธอเสมอ
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เพื่อนคนหนึ่งเล่าให้ฉันฟังว่า เขาตั้งใจจะใช้เวลาส่วนตัวในห้องน้ำแบบเงียบสงบ แต่พอปิดประตูลงเท่านั้นแหละ เหมือนสัญญาณเตือนภัยถูกเปิดใช้งาน ทันใดนั้นก็มีเสียง ตึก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 ของอุ้งเท้าเล็กๆ เคาะกับประตู พร้อมกับเสียงเมี้ยวลากยาวอย่างกับเรียกร้องสิทธิ์ในการเข้า เขาถึงกับหัวเราะออกมาแล้วพูดกับตัวเองว่า นี่ฉันอยู่ในคอนโดแมว หรือห้องน้ำของฉันเองกันแน่ อีกคนหนึ่งเล่าว่าแมวของเธอไม่ได้เคาะประตูเฉยๆ แต่ดันพยายามจะเปิดเองด้วยนะคะ เจ้าของนั่งอยู่ในห้องน้ำได้ยินเสียงกุกกักที่ลูกบิด แล้วอยู่ดีๆ ประตูก็แง้มกอกเล็กน้อย พร้อมกับหัวแมวโผล่เข้ามาเหมือนตัวละครในหนังสยองขวัญ แต่แทนที่จะน่ากลัว กลับกลายเป็นขำจนท้องแข็ง เธอบอกว่า ฉันแทบจะลืมไปเลยว่ากำลังทำอะไรอยู่ตอนนั้น เพราะมัวแต่หัวเราะกับความพยายามของมัน บางคนก็เจอโมเมนต์น่ารักเกินต้านค่ะ อย่างเช่น นั่งอยู่ในห้องน้ำแล้วเห็นอุ้งเท้าเล็กๆ สอดเข้ามาจากช่องใต้ประตู ขยับไปมาเหมือนกำลังโบกมือทักทาย เจ้าของก็อดยิ้มไม่ได้ เหมือนมีเพื่อนตัวน้อยกำลังเล่นตีมืออยู่ข้างนอก ความน่ารักแบบนี้ทำให้ช่วงเวลาที่ควรจะเป็นเรื่องธรรมดา กลายเป็นความทรงจำขำๆที่เล่าให้ใครฟัง ก็มีแต่คนอมยิ้ม อีกเรื่องที่ฉันชอบมากคือ ประสบการณ์ของคนที่บ้านมีเด็กเล็ก เขาเล่าว่าเวลาลูกเข้าไปในห้องน้ำแมวก็จะตามไปนั่งเฝ้าเหมือนบอดี้การ์ดตัวจิ๋วนั่งหน้าประตูไม่ไปไหน จนเด็กหัวเราะแล้วบอกว่า พี่แมวคอยดูหนูอยู่ ภาพแบบนั้นทำให้ผู้ใหญ่ที่เห็นทั้งขำทั้งอบอุ่นใจ เพราะมันเหมือนความรักที่ไร้คำพูด แต่สัมผัสได้จริง ๆ บางครั้งแมวยังสร้างเสียงหัวเราะด้วยการทำอะไรเกินคาด อย่างเช่นมีคนเล่าว่า เขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จกำลังจะออกจากห้องน้ำแต่แมวดันนอนขวางอยู่หน้าประตูซะงั้น ต้องค่อยๆย่องออกมาไม่ให้เหยียบหาง และแมวยังทำหน้าตาเหมือนผู้ตรวจงานอีกต่างหาก เหมือนกำลังบอกว่า เรียบร้อยแล้วเหรอ ตรวจสอบเสร็จสิ้น โมเมนต์แบบนี้ทำให้เจ้าของหัวเราะกากทุกครั้งที่เล่า อีกเหตุการณ์น่ารักที่ฟังแล้วอมยิ้มคือ เวลาบางบ้านมีแมวหลายตัว มันมักจะผลัดกันเฝ้า เจ้าของเล่าว่าบางวันตัวแรกนั่งอยู่หน้าประตู พอขยับไป ตัวต่อไปก็มานั่งแทน เหมือนระบบผลัดเวรยาม เธอถึงกับแซวว่า บ้านฉันมีทีมรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ที่จริงโมเมนต์เหล่านี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันค่ะคือ มันทำให้เจ้าของรู้สึกว่า แมวไม่เคยปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวจริง ๆ ต่อให้จะเป็นช่วงเวลาที่เงียบที่สุดในชีวิตประจำวัน แต่เจ้าเหมียวก็ยังหาทางแทรกตัวเข้ามาสร้างเสียงหัวเราะ หรืออย่างน้อยก็สร้างความรู้สึกว่ามีใครบางคนคอยอยู่เคียงข้าง เวลาได้ยินเรื่องเล่าแบบนี้ ฉันชอบสังเกตปฏิกิริยาของคนที่เล่า ส่วนใหญ่จะมีรอยยิ้มบนใบหน้า น้ำเสียงที่เล่าออกมาจะเต็มไปด้วยความเอ็นดู ถึงแม้มันจะเป็นเหตุการณ์เล็กๆ แค่แมวเฝ้าหน้าห้องน้ำ แต่กลับเป็นความทรงจำที่อยู่ในใจได้นาน เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องตลก แต่มันเป็นเครื่องยืนยันว่า สัตว์เลี้ยงกับเรามีสายสัมพันธ์บางอย่างที่ลึกซึ้ง แล้วพอเล่ากันปากต่อปาก บางครั้งก็กลายเป็นเรื่องฮิตที่ใครได้ยินก็ต้องหัวเราะ เช่นคำพูดติดปากว่า จะเข้าห้องน้ำก็ต้องพกคนเฝ้า หรือไม่มีเป็นความเป็นส่วนตัวถ้ามีแมวอยู่บ้าน ฟังดูขำๆ แต่ในความเป็นจริงมันก็คือความสุขเล็กๆ ที่คนเลี้ยงแมวเข้าใจตรงกัน สุดท้ายแล้วประสบการณ์พวกนี้ก็เหมือนของขวัญเล็ก ๆ ที่แมวมอบให้ มันทำให้เราได้หัวเราะกับเรื่องที่ไม่คิดว่าจะตลก มันทำให้เรายิ้มในช่วงเวลาที่ธรรมดาที่สุด และมันก็ยังทำให้เรารู้สึกโชคดีที่มีใครบางคน ถ้าเป็นแมว ก็เลือกที่จะอยู่กับเราในทุกๆที่ แม้แต่หน้าห้องน้ำก็ตาม
เวลาที่เราเล่าเรื่องแมวชอบเฝ้าหน้าห้องน้ำ หลายคนอาจหัวเราะออกมา เพราะมันคือช่วงเวลาที่ควรเป็นส่วนตัวที่สุดในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าลองมองให้ลึกกว่านั้น สิ่งเล็กๆ ที่แมวทำก็คือการบอกเราด้วยภาษาของมันเองว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันไม่ทิ้งเธอไปไหน บางครั้งสายตาจ้องๆของมัน อาจทำให้เรารู้สึกเหมือนถูกตรวจสอบ แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็คือความห่วงใยที่ไม่ต้องใช้คำพูด การเคาะประตูเบาๆ ก็อาจเป็นเหมือนการเคาะหัวใจเรา ว่ามีใครสักตัวกำลังรอคอยอยู่นอกนั้น ประตูที่ปิดอยู่ไม่ได้กั้นความรักของมันได้เลย และนั่นทำให้โมเมนต์เล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ในใจเรา เพราะแมวไม่ได้เฝ้าเราแค่ในห้องน้ำเท่านั้นนะคะ มันเฝ้าเราตอนนอน ตอนป่วย ตอนที่เรากำลังเหงา หรือแม้แต่ตอนที่เรายิ้มไม่ออก พวกมันก็หาวิธีเล็กๆ ที่จะเข้ามาอยู่ใกล้เสมอ พฤติกรรมตามเฝ้าในที่แปลกๆ อย่างหน้าห้องน้ำจึงไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความผูกพันที่บอกว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหน ฉันจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ แล้วพอคิดถึงแบบนี้ทีไร เรื่องที่เคยทำให้เราหงุดหงิดเล็กๆ ก็ดูเปลี่ยนไป กลายเป็นความรู้สึกอบอุ่นและขำขันในเวลาเดียวกัน เหมือนมีบริการส่วนตัวที่ไม่เคยลาหยุด ไม่เคยเบื่อ และไม่เคยคิดค่าจ้าง ขอแค่ได้อยู่ตรงนั้น ได้ใช้เวลาใกล้ๆเราก็พอแล้ว ก็อย่างว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในห้องน้ำแมวก็พร้อมเป็นยามส่วนตัวที่แสนขยันเสมอ บางทีโลกใบนี้อาจไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการมีใครสักตัว หรือสักตัวเล็กๆ ที่เลือกจะอยู่กับเราแม้ในช่วงเวลาที่ธรรมดาที่สุด เพราะงั้นครั้งหน้าที่คุณเดินเข้าห้องน้ำแล้วได้ยินเสียงเมี้ยวเบาๆ หรือเห็นเงาตัวเล็กๆ นั่งรออยู่หน้าประตู ลองยิ้มให้กับมันเถอะค่ะ แล้วบอกเบาๆว่า ฉันก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ เชื่อเถอะค่ะว่าแมวจะไม่เข้าใจคำพูด แต่จะเข้าใจหัวใจของคุณแน่นอน แล้วคุณล่ะคะ มีโมเมนต์ขำขันหรือน่ารักจากการที่แมวเฝ้าคุณตอนเข้าห้องน้ำบ้างไหม ถ้ามี ลองแชร์เรื่องของคุณให้เราฟังบ้าง เพราะเรื่องเล็กๆ แบบนี้แหละ ที่ทำให้ชีวิตเรามีรอยยิ้มมากขึ้นทุกวัน และถ้าอยากฟังเรื่องราวแมวแมวน่ารักน่ารักแบบนี้ต่อไป ก็อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์นี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะเรายังมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะชวนคุณมาเติมแมว เติมความสุขไปด้วยกัน